ได้เวลาเข้าสู่ช่วงตานาเกลือแล้วใช่ไหมใช่แล้วครับเมื่อ 2-3 วันก่อนเนี่ยผมทำคลิปสุ่มกล่อง T77 นะครับผมซึ่งได้ T77 ถาวรไปแล้วนะครับเป็น ID ผมได้ไปแล้วเรียบร้อยแต่นี่มันเป็น ID ของสตรีมเมอร์คาเปเดียมเนโกะนะครับผมนะถ้าเกิดว่าอ่านชื่อผิดผมกราบขอโทษแล้วกันถามว่าทำไมถึงแบบว่าเฮ้ยคือเหตุการณ์ที่แบบว่าเฮ้ยทำไมผมได้เข้า ID เขาได้คือพี่ผมนี่ไปประสานงานอะไรแบบไม่รู้เรื่องเลยผมก็แบบว่ามึนๆอยู่แล้วก็โอ้โหได้มาสุ่มในนะตรงนี้นะครับก่อนที่จะเข้าไปสุ่มเนี่ยนะครับเดี๋ยวอย่างไรก็ตามครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตาเนี่ยรู้สึกว่าเขาเติมเกือบไปเป็นหมื่นเลยมั้งเกือบหมื่นเลยมั้งไม่รู้ว่าถึงหมื่นหรือเปล่านะแต่ว่าพี่ผมบอกมาว่าเขาเนี่ยเกลือไปก่อนนั้นเนี้ยหนักมากเลยเติมขนาดนั้นคือยังไม่ได้อะยังไม่ออกอะขนาดนั้นยังไม่ออกอะแล้วเหลือแค่ประมาณเนี้ยแค่เนี้ยคิดว่าจะออกเหรอแล้วผมสุ่มอีกอะผมไม่เกลือตายเหรอวะจัดไปมาไม่ต้องพูดเยอะละ อ่ะมาดูดิว่า78กล่องเนี่ยมันจะออกหรือเปล่านะครับขออนุญาตเปิดแค่78กล่องก่อนละกันนะเผื่อมันออกก่อนนะคือเผื่อมันออกไงแล้วแคสที่เหลือมันจะได้แบบไปใช้อย่างอื่นนะครับผมจัดไปมา ไม่ต้องพูดเยอะเนี่ยชวนคุยเยอะกดแบบทีเผลอกดแบบทีเผลอ กดแบบทีเผลอเลยโอ้เทามาเลยเทามาเลยนะตัวเอง เฮ้ยผมรู้สึกไม่ดีเลยว่ะจริงๆปัง จะออกไหมเนี่ยอยากให้ออกมากเลยอ่ะอันนี้หวังอ่ะคือมันไม่ใช่ไอดีตัวเองอ่ะ แต่เป็นไอดี ของเขาไง แล้วพี่ผมก็ไปนะแหม ไปประสานงานอะไรเรียบร้อย <laughs> อุ้ยกล่องเทาอย่างเดียวเลยอ่ะ เฮ้ยฟ้ามาแล้วฟ้ามาแล้วมาแล้วมาแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วมาเริ่มแล้วเริ่มแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วคนดูใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เฮ้ยตกใจนึกว่าทองแต่กล่องทองอะไรนะ เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันนะครับ งอกดิเอ้ยโอ้ยัง ขอโทษทีครับคนดูนะผมอินไปหน่อยผมอินไปหน่อยผมอินไปหน่อยนะครับอยากให้มันออกไง คือมันไม่ใช่ไอดีผมไงออกเออขอร้องละ GM 65 กล่องนะ <laughs> แม่งเอ้ย แม่งรู้สึกไม่ดีเลยว่ะจริงๆ เฮ้ยออกดีเร็ว ฉันรอได้อยู่นะ ฉันรอได้อยู่นะ T77 ถาวร เร็วออก ไม่ออกนี่กูรู้สึกผิดมากเลยนะ เทาหมดเลย ออกเถอะเร็ว เติมขนาดนี้แหละ ผมว่ามันต้องมีการันตีบ้างแล้วล่ะจริงๆแบบมันต้องมีการันตีแบบ แบบยังไงล่ะ สุ่มมาขนาดนี้แล้วมันก็ไม่ออกสักทีนะมันต้องมีการันตีแล้วหรือมันมีการันตีปะใช่ตั๋วไอ้ ticket นั่นปะวะมันมีให้แลกปะวะผมลืมละ เฮ้ยมันไม่ออกเลยอะ จริงจังไหมเนี่ย ไม่ออกอย่างงั้นเหรออย่างงั้นเหรอโฮโห ไม่ออกอย่างงั้นเหรอ แม่งเอ้ยผมก็ไม่อยากไอ้นี่ด้วยเดี๋ยว ผมก็ไม่อยากซื้อเยอะด้วยเดี๋ยว มาดิ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเรียบร้อยนี่ไงนี่ไงผมถึงได้พูดนี่ไงว่ามันไม่อยากมาแล้วเป็นไงเราเป็นไงเรากูดีใจมาก กูดีใจมากดีใจไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยดีใจที่แบบได้t77นะดีใจที่กูจะได้ไม่ต้องโดนเขาด่าไง ดีใจด้วยนะครับผมนะดีใจกับน้องโฟร์ดีใจเขาด้วยนะครับผมก็t77นะครับผมแล้วก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับที่แม่งกล่องเหลือเลยนี่ไงเนี่ยผมถึงไม่อยากแบบว่าซื้อแบบว่าหมดหน้าตักเลยอ่ะเพราะว่าแบบเนี่ยพอมันเหลือแล้วเป็นไงอ่ะ <laughs> พอมันเหลือแล้วเป็นไงเสียดายเสียดายนะผมยังเสียดายเลยเรียบร้อยครับผมดีด้วยนะครับผมแล้วผมก็ดีใจนะครับที่ไม่โดนน็อกด่า <laughs> เนี่ยกูดีใจจริง มาขอสัมภาษณ์เลยแบบว่าไหนแบบเล่าให้ฟังหน่อยว่าก่อนอันนี้คือแบบเกลือยังไงบ้างแบบเติมมาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือหนูอ่ะหนูคิดว่าเป็นที่ไอดีไงแบบเพราะว่าตอนแรกใช่ไหมพี่หนูอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เติมหลายๆไอดีแล้วแบบมาลุ้นเอาอย่างเงี้ยพี่
อ๋อ
แล้วไม่ได้สักไอดีเลย หนูก็ stream ไง
ครับ
หนูก็ stream แล้วก็เปิดเออแล้วหนูก็ถาม trick ทุกคนว่ามันทำยังไงก็ไม่ได้
อืม
แล้วแบบ พี่ก็บอกว่าเออ เดี๋ยวพี่ลองส่งให้พี่ตาลองไปเปิดกล่องสุ่มด
อู๋อคือพี่เจมส์ทักไป
เออหนูก็ไม่คิดว่ามันจะได้
คือตัวผมอะก็ไม่ได้ทันตั้งตัวว่าจะมาส่งให้หรอกก็แบบยังมึนๆอยู่
เออ ตะพี่สงสารน้องเขาอ่ะพี่นั่งดูจนจบไลฟ์อ่ะคิดดู
อ๋อ เฮ้ย
โอ้สงสาร
ผมอะเคยไปดูไลฟ์เขาอยู่ตอนนั้นอะที่สุ่มคิดอะใช่ไหมโฟร์ก็สุ่มคิดใช่ปะ
มันไม่ได้ไง
ใช่มันไม่ได้ผมก็แบบว่าเฮ้ยเติมขนาดนี้ไม่ออกเลยเหรอรอบนี้ก็ยินดีด้วยนะครับผมก็พยายามทำให้เต็มที่แล้ว <laughs> สุ่มให้เต็มที่แล้ว
ขอบคุณมากๆเลย
พี่ถึงได้มั่นใจตาไงเพราะปกติตาจะเกลือไง
นี่
คือแบบปกติไอดีหลักตาอาจจะเกลือใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยแบบตาก็มาสุ่มไอดีพี่เออก็แบบเกลือเหมือนกันเอาลองรอบเนี้ยลองไอดีน้องโฟสดู
ก็ได้เลย
ใช่โอ้โห
งั้นขอถามอีกนิดนึงแล้วกันก็ตอนที่โฟร์เนี่ยสุ่มมาเนี่ยก่อนหน้าเนี่ยเติมมาเท่าไหร่นะเท่าไหร่บ้าง
เออแค่ในเกมก็ประมาณ1.5 ล้านพี่
โอ้
แล้วก็เหลือไว้300,000อ่ะ
เป็นไงตาอึ้งปะพี่ยังอึ้งเลย
อึ้งพี่ <laughs> ขนาดนี้ไม่ออก <laughs> อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วแบบฝากเพจเลยแล้วกันแบบให้โฟร์ฝากเพจได้เลยครับเดี๋ยวแปะลิงก์ขึ้นรูปให้โอเค
ค่ะก็ ขอบคุณค่ะก็ฝากติดตามเพจคาบเดียมเนโกะด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับผมโอเคผมก็สัมภาษณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มาดูว่าแบบว่าเฮ้ยไอดีเขามีซองมีอะไรบ้างนะครับเพราะว่าผมชอบซองไง <laughs> ก็ต้องมาส่องดูอะไรเป็นธรรมดาซองที่แบบว่าเขาไม่ได้เปิดก็เยอะนะครับเขาให้เปิดได้นะแต่ผมไม่อยากเปิดนะครับผมเกรงใจนะอันนี้จริงๆถึงจะให้เปิดยังไงผมก็เกรงใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยขออนุญาตเล่น ซองควงดีกว่านะครับและนี่ก็คือฉายาที่ผมจะเล่นนะครับในคลิปนี้นะครับอ่ะแล้วมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่า มาแล้วมาแล้วจ้า ที่ผมไม่แบบว่าเอ๊ะทำไมไม่เอา t77 มาเล่นนะสุ่มได้ทำไมไม่เล่นวะอะไรเงี้ยนะครับซึ่งผมเล่นแล้วนะตอนที่ผมสุ่มได้ดีตัวเองอะนะครับใครที่อยากดู t77 ตัวนั้นเนี่ยแนะนำให้ไปดูคลิปก่อนหน้านี้เลยนะครับเมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับผมเล่นแล้วยังไงอะผมลงไว้นะครับ มาแน่นอนเดี๋ยวเข้าแน่นอนนะครับ แล้วตัวเองเล่น t77 ไม่เก่งด้วยแหละก็เลยไม่เล่นหรอก เล่นเดี๋ยวแบบอายแบบอายเจ้าของไอดีเขาอ่ะผม เล่นไม่เก่ง นะครับ มาดิมาดิ headshot that you know นี่ headshot that you know บาเลตอยู่ไหนวะ เหลือคนตั้งกี่คน ตัวอื่นเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห บาเลต เฮ้ยท่านเอ มันไงจะสเต็ปสแนปยิงกันไปจักรู <laughs> แม่งฟุกอันเนี้ย <laughs> จังหวะ timing อะไรแม่งดีเกินนะครับ ท่านเอ เฮ้ยบาจริง เชื่อ เลือดเหลือ47โอ้ ผมโดนอะไรวะ ใจเย็นวัยรุ่น แม่งเอ้ย Barrett ตัวไหนวะ โอ้โหโคตรแม่น Barrett โคตรอันตราย เฮ้ยเดี๋ยวระเบิดอุ้ยไม่อยากโดนระเบิดตายพี่ ยางมันอยู่แถวนี้เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ ไปปั๊มเลือดอ่ะปั๊มเลือดอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย Barrett นี่หว่านึกว่าลูกซอง เห็นลายสีฟ้าไอเราก็นึกว่าลูกซอง เฮ้ยเอาชนะได้เลยเพื่อนเร็ว เร็ว หน้ากากเด้งแล้วเอาใจช่วยว่ะ โหเป็นผมผมว่าทำนองนี้เลยอะ เอาเลยใส่กระสุนอยู่พอดีเลยเนี่ย เนี่ย ลุ้นแทบตาย เอาละครับโอ้โหสถานการณ์ดูนี่ครับอยู่ๆก็ เอาละไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับชนะแน่นอนครับผมจังหวะนี้ ยังไง ถ้าเอาระเบิดสูตรมาคงจะดีกว่านี้ พระเอกมาจนได้ โอ๊ย
Blue team win.
พระเอก พระเอกพระเอกมาล่ะ จัดไป
Double kill. Triple kill.
ขึ้นเลยกูขึ้นเลยกูขึ้นเลยกูขึ้นเลยมายิงเดนแมทดีฟ้า โอ้ยหลายนัดเหมือนกันนะเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น ชะแวบ พระเอกมาแล้วหนึ่งนัด <laughs> แม่ง มาแล้วครับผมมาแล้ววิ่งมาเฮ้ย อะไรวะ สวัสดีจ้า เบือบ
Protection.
อะไรวะน่ะ เอ้ามาสิมาสิมาเล่นซองกัน ดีมีศัตรูอยู่ตรงนั้นครับปาระเบิดไปครับ แมทคิวครับผมสวย โดนระเบิดจากทางไหนวะ มาครับ มาค่ะหนุ่มๆ มาดิมาดิมาดิยิงเร็วหรอยิงเร็วหรออุ้ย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 ไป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  นี่เป็นไงล่ะวิชานะครับวิชาแบบ วิชานี้คือแบบ ค่อนข้างเสี่ยงมาก กำลังจะโม้เลย โอ้เจ็บแล้วเจ็บแล้ว เจ็บแล้วเอ้าปาใส่ตัวเองทำไม เอ้าหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า หวัดดีจ้า เฮ้ยศัตรูอยู่ข้างหน้าครับ ตุ้มอ้าวตายแล้ว เอ้ายิงเร็วดีเนี่ยโอ้โหห้องนี้แม่ง ห้องนี้มันห้องแห่งของเกรียนใช่โอ้ โอ้อยากได้ยา อยากได้ยา โอ้ย ห้องนี้นี่มันของเกรียนน่ากลัวจังเลยนะ
Red team win.
แต่ MVP ก็ต้องเป็นคาเพเดียมเนโกะนี่ยังไงก็ตามนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเรากันด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับนี่คือสิ่งสำคัญนะครับถ้าคุณไม่กดกระดิ่งคุณจะพลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง TAPLAYGAME นั่นเองนะครับผม นะ อ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.